สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Manga World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราก็จะมาพูดกันถึงเรื่องราวของมหาศึกคนชนเทพในตอนที่ ห้าสิบเจ็ด กับสปอยแรกแล้วนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่หลายๆคนเนี่ยรอกันมามากๆเลยนะครับผมการต่อสู้ระหว่างจินซีฮ่องเต้กับตัวของเฮดิสเจ้าแห่งยมโลกนั่นเองครับ ก็เรียกได้ว่าเปิดมาในตอนที่แล้วเนี่ยโอ้โหเฮดิสเปิดมาอย่างเทพเลยถูกไหมแต่กลับถูกจินซีเนี่ยสวนไปเฉยเลยนะครับผมในตอนนี้ใครจะกุมความได้เปรียบเอาไว้ได้ต้องมารอดูกันนะครับ โดยเรื่องราวในตอนนี้เนี่ยนะครับผมจากสปอยแรกที่ได้ออกมาเนี่ยนะครับเราจะได้รู้ว่าเฮ้ยมันจะเป็นตอนที่จะเล่าประวัติของจินซีนั่นเอง ซึ่งก็เรียกได้ว่ามีความแฟนตาซีค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับเรามาเริ่มฟังกันเลยดีกว่า เปิดตอนมาเนี่ยนะครับผมก็ย้อนอดีตไปถึงจินซีฮ่องเต้เลยนะครับผมว่าในอดีตการเนี่ยนะครับในแผ่นดินจีนเนี่ยก็มีอสูรมีเทพอะไรอยู่มากมายอยู่ร่วมกับมนุษย์เลยนะครับผมแล้วก็ได้มีเทพตนหนึ่งเนี่ยที่ถูกเชื่อกันว่าเป็นเทพแห่งสงคราม มีชื่อว่าชือโหยครับเจ้าเทพชือโหยเนี่ยก็เป็นเทพที่ชาวบ้านเนี่ยก็ต้องเคารพบูชานะครับผมเพราะว่าเจ้าชือโหยเองอ่ะมีความน่ากลัวมากๆเลยรูปลักษณ์เนี่ยเหมือนปีศาจด้วยซ้ำไปนะครับจักรพรรดิเองเนี่ยก็ต้องมายอมซีโรราบให้กับมันนะครับผมและตามตำนานเนี่ยก็กล่าวเอาไว้ว่าชือโหยเนี่ยเป็นคนสร้างอาวุธสร้างชุดเกราะอะไรแบบนี้ขึ้นมานะครับและเวลาที่ชาวบ้านเนี่ยจะต้องมาสังเวยเนี่ยนะครับผมจะต้องเอาเครื่องบูชายันมาให้กับตัวมันด้วยนะครับผมซึ่งก็มีทั้งรูปปั้นมนุษย์หินดินทรายอะไรต่างๆรวมไปถึงตัวของมนุษย์เองด้วยเหมือนกันนะครับซึ่งแน่นอนล่ะช่วงเวลาที่ต้องบูชายันมันเนี่ยก็แบบว่าผ่านมาหลายชั่วอายุคนเหลือเกินนะครับผมแต่มันก็ต้องหยุดที่ใครล่ะครับจินซีฮ่องเต้ของเรายังไงเลยครับผมจินซีฮ่องเต้เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นชายหนุ่มที่มีอำนาจมีบารมีสูงมากๆนะครับผมได้รวบรวมแผ่นดินให้เป็นปึกแผ่นและตัวของเขาเองเนี่ยนะครับผมก็อยากที่จะจบการบูชายันบ้าๆนี้ลงให้จงได้สักทีหนึ่งนะครับแล้วก็เห็นว่าพลังของชื่อโหยเนี่ยมันเก่งมากๆเลยก็อยากจะได้มาครอบครองเหลือเกินในปีที่เกิดเรื่องขึ้นนี้เองนะครับผมตัวของจินซีก็อาสาจะเอาเครื่องบรรณาการเนี่ยนะครับเครื่องสังเวยเครื่องบูชายันเนี่ยไปมอบให้กับชื่อโหยด้วยตัวเองเลยซึ่งเมื่อชื่อโหยเนี่ยได้พบกับจินซีก็แปลกใจว่าชายที่ยิ่งใหญ่ผู้ที่ได้รับขนานนามว่าเป็นผู้รวบรวมหกแผ่นดินเนี่ยนะครับผมจะมาอยู่ต่อหน้าเขาและดูเด็กเหลือเกินครับดูเด็กกว่าที่เขาคิดเอาไว้มากๆเลยแต่ชื่อโหยเองเนี่ยก็แบบว่าอุ้ยประทับใจนะครับคิดว่าแบบเออเนี่ยมันเป็นชายหนุ่มที่เก่งมากๆเลยงั้นข้าจะยื่นข้อเสนอให้กับเจ้าในไหนข้าเองเนี่ยก็ถูกบูชาเป็นเทพแห่งสงครามแล้วเป็นผู้สร้างแห่งอาวุธแล้วงั้นข้าเนี่ยจะทำให้เจ้ากลายเป็นปฐมจักรพรรดิเลยดีไหมล่ะแต่มีข้อแม้ว่าเจ้าเนี่ยจะต้องมอบเครื่องสังเวยมาให้เป็นมนุษย์ หนึ่งหมื่น ชีวิตแต่ตัวของจินซีก็ไม่เอาด้วยหรอกนะครับผมก็เรียกได้ว่ากูไม่ได้มาที่นี่เนี่ยเพื่อจะทำข้อตกลงกับมึงแต่กูมาที่นี่เพื่อจะจัดการมึงต่างหากจะเป็นเทพสงครามอะไรจะเป็นปีศาจหน้าไหนก็ไม่กลัวทั้งนั้นนะครับผมก็ ยื่นบรรณาการไปให้นะครับกลายเป็นตุ๊กตาดินตัวเดียวเท่านั้นเองนะครับผมชื่อโยเมื่อเห็นดังนั้นเนี่ยก็แบบโมโหเลยถ้าแกเลือกที่จะคุกเข่าให้ข้านะแกคงจะได้กลายเป็นปฐมจักรพรรดิไปแล้วแต่ไฉนกันแกถึงเลือกความตายแล้วทั้งสองคนเนี่ยก็ได้เข้าบวกกันอย่างเมามันนะครับผมและท้ายที่สุดแล้วนะครับผู้ชนะในการต่อสู้ครั้งนี้ก็คือตัวของจินซีฮ่องเต้ของเรานั่นเองนะครับผมและหลังจากที่จินซีชนะมาได้เนี่ยนะครับผมพลังของชื่อโยเนี่ยก็ตกมาอยู่ในมือของเขานั่นเองนะครับนั่นก็คือเทคนิคการต่อสู้ที่เป็นเหมือนดาวห้าแฉกแทนอาวุธทั้งห้าที่ชื่อโยเนี่ยเป็นคนสร้างขึ้นมานะครับผมก็มีชุดเกราะทวนดาบอะไรพวกนี้นะครับผมเต็มไปหมดเลยนะครับก็เป็นโหมดการต่อสู้ต่างๆซึ่งนั่นแหละก็คือที่มาว่าทำไมนี่คือพลังของจินซีได้แล้วจากนั้นเองเหตุการณ์ก็ได้ตัดกลับมายังการต่อสู้นะครับผมและเราก็จะได้เห็นว่าจินซีเองเนี่ยก็ใช้เทคนิคในการปัดป้องและจัดการสวนพลังของเฮดิสจนเฮดิสเนี่ยกระเด็นออกไปได้ซึ่งเรียกได้ว่าตัวของแอริสเองเนี่ยก็ตกใจเป็นอย่างมากว่าเทคนิคนั้นน่ะก็คือเทคนิคที่เขาโดนมาเหมือนกันแต่สิ่งที่พีคไปกว่านั้นนะครับผมเพราะว่าหลังจากที่ตัวของเฮดิสเนี่ยถูกสวนกลับไปแล้วก็เด็นออกไปถูกไหมตัวของจินซีนะครับผมปากดีเหลือเกินนะครับเฮดิสเนี่ยเมื่อลุกขึ้นมาจะสู้ต่อก็ถามว่าแกยังจะสู้ต่ออีกงั้นเหรอโอ้โหปากดีจัดๆนะครับผมแต่ตัวของเฮดิสก็ถามกลับไปว่าแล้วแกคิดว่าการเป็นราชาเนี่ยมันคืออะไรกันจินซีก็เลยได้ตอบกลับไปว่าราชาน่ะเหรอ มันคือผู้ที่ไม่ยอมคุกเข่าให้ใครผู้ที่แน่วแน่และไม่สั่นไหวเมื่อเฮดิสได้ยินดังนั้นเนี่ยเขาก็ขำออกมาซึ่งทุกคนก็งงไปหมดเลยขำอะไรวะแล้วจินซีเนี่ยเมื่อเห็นเฮดิสขำก็ขำตามนะครับผมแบบว่าเออไม่รู้อ่ะกูขำไปก่อนละกันนะครับแต่การที่เฮดิสขำเนี่ยเพราะว่าเขาได้นึกถึงใครบางคนนะครับผมที่เรียกได้ว่าเหมือนกับตัวของจินซีเหลือเกินเลยนั่นคือเทพที่สง่างามที่สุดนั่นก็คือโปไซดอนนั่นเองครับและตัวของเฮดิสเองเนี่ยนะครับผมก็เตรียมที่จะพุ่งเข้าไปโจมตีตัวของจินซีอีกครั้งในคราวนี้เขาจะไม่พลาดอีกต่อไปแล้วนะครับผมเขาได้โจมตีด้วยท่าเพอร์ซิโฟเน่ทีฮานครับก็เรียกได้ว่าฟาดเข้าไปเต็มๆเลยนะครับผมและดูเหมือนว่าตัวของจินซี่เนี่ยก็กันตามสูตรเดิมเลยนะครับผมแต่ดูเหมือนว่าพลังในคราวนี้เนี่ยแม้ว่าจะเป็นเทพศาสตรานะครับผมแล้วก็ดันก๊อปเทคนิคการต่อสู้มาจากเทพสงครามของจีนอีกก็ยังป้องกันตัวของเขาไม่ได้เลยนะครับถ้าการโจมตีในคราวนี้ของเฮดิสนั้นมันรุนแรงมากๆนะครับผมจนเกาะเนี่ยทำอะไรไม่ได้เลยและสุดท้ายนะครับผมตัวของจินซี่เนี่ยก็ได้ถูกโจมตีไปเต็มๆนะครับก็เรียกได้ว่าเลือดไหลออกมาจากหัวเลยนะครับผมหัวแตกกันไปหนึ่งทีแล้วจากนั้นจินซีเองเนี่ยนะครับผมก็เลยได้ถอดผ้าโพกหัวของเขาออกมานะครับแล้วก็เตรียมที่จะเข้าซัดกับตัวของเฮดิสแบบไม่มีอะไรมาปิดกั้นดวงตาของเขาแล้วนะครับผมแต่ดวงตาของเขาจะมีปริศนาอะไรซ่อนอยู่ไหมก็คงต้องรอดูกันนะครับเพราะในตอนนี้เรายังไม่ได้เห็นอะไรเลยเขาจะตาบอดหรือเปล่าหรือเขาจะมีเนตรพิเศษอะไรเนี่ยเป็นพลังลับซ่อนอยู่อีกไหมก็เดี๋ยวคงต้องรอดูกันนะครับผมแต่บอกไว้เลยว่าเดี๋ยวรอดูในฉบับเต็มน่าจะมันกว่านี้นะครับอันนี้ก็เรียกได้ว่าจัดกันไปกับสปอยแรกไปก่อนนะครับยังไงในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนถ้าผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยยังไงในวันนี้ ลาละครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับช่วงนี้เหนื่อยมากทำคลิปไม่ค่อยทันเลยเดี๋ยวจะรีบทำคลิปมาให้นะครับผมแล้วเดี๋ยวปีหน้าเนี่ยเราจะมาเริ่มทำเรื่องใหม่กันด้วยนอกจากวันพีซกับมหาศึกนะครับผมก็เดี๋ยวรอดูกันว่าจะมีใครออกมาบ้างนะครับมีเรื่องอะไรน่าสนใจออกมาบ้างแต่ผมมีแผนเอาไว้สำหรับ Manga World ในปีหน้าเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะครับก็เดี๋ยวรอดูกันยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วก็ผมขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ